มาย่อหน้าสุดท้ายนะครับ เราก็คือผู้เขียนเนี่ยนะ ก็หวังว่า มุมมองแบบ เจาะลึกนะ insight เหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็น่าจะช่วย แนะแนวนะครับ กลยุทธ์ในการเดินระบบนะครับ ในช่วง ระหว่าง การระบาดของโควิด -19 ที่กำลังเกิดขึ้นนี้นะครับ current ก็หมายถึงกำลังเกิดขึ้นนี้แหละ แล้วก็ในอนาคตด้วย beyond นะก็เลยไปในอนาคตด้วยนะครับ แทรกภาษาอังกฤษนิดนึงนะHelp นี่เป็น verb พิเศษนะ มันสามารถเอามาชนกับ verb ช่องหนึ่งได้เลยนะ คือตัวมันเองก็เป็น verb ช่องหนึ่ง แล้วก็เอามาชนกับ verb ช่องหนึ่งได้เลยนะครับ ก็เป็น verb พิเศษเนาะ กึ่งๆจะเป็น verb ช่วยเหมือนพวก do พวกอะไร don't อะไรพวกนั้นนะครับ ปกติเราทำอย่างนี้ไม่ได้เนาะแต่ว่า help เป็น verb พิเศษก็ชนกับ verb ช่องหนึ่งได้เลย หลายคนจะเจอประเภทแบบคนไทยอ่ะชอบเป็นแบบ help to guide อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งผิดนะครับ help ไม่ต้องมี to แทรกนะครับ help ก็ guide เลยนะครับ ไปต่อนะ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เราก็หวังว่าการวิเคราะห์ ของหลักๆของเราเนี่ยนะครับ underline จริงๆแปลว่าขีดเส้นใต้นะ แต่ว่า underlying ก็หมายถึงไอ้ที่สำคัญที่เน้นหรือที่สำคัญนะครับ การวิเคราะห์ที่สำคัญของเราเนี่ยนะ ก็สามารถจะเอาไปใช้กับ อาคาร หลากหลายประเภทนะครับ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไปใช้กับระบบปรับอากาศ ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ชี้ให้เห็นว่าcourse of action นะครับ การกระทำหรือมาตรการที่เหมาะสมเนี่ยนะ ในการทำกรณีต่างๆ เนี่ยมันคืออะไรบ้าง กรณีที่เหมาะสมที่ควรทำคืออะไรนะครับ แม้ว่า เดี๋ยวนะ cases คือแม้ว่าข้อสังเกตที่เราพูดถึงในงานนี้โดยตรงอ่ะมันอาจจะใช้ไม่ได้ทุกกรณีแบบนั้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางถึงแม้ว่ามันจะเอาไปใช้ไม่ได้ทุกกรณีนะครับ more broadly ก็คือในเชิงที่กว้างขึ้นนี่นะ การวิเคราะห์ทำนองเดียวกันนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปทำกับ เรื่อง indoor air quality นะ เรื่อง คุณภาพอากาศภายในอาคารได้ด้วยนะครับ คือ paper นี้มันว่าด้วยเรื่องของการลดการแพร่กระจายเชื้อโรคทาง airborne ใช่ไหม แต่เขาก็บอกว่าเออเนี่ย ใน sense เดียวกันนะ ถ้าเกิดเราขยายวงนะ ขยายความคิดให้กว้างขึ้นเนี่ย การวิเคราะห์แนวนี้สามารถเอาไปใช้วิเคราะห์ คุณภาพอากาศภายในอาคารหรือว่า AQ หรือว่ามลพิษตัวอื่นได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะช่วยตัดสินใจนะครับ เห็นนะ help ชนกับ verb ช่องหนึ่งแล้วนะครับ ช่วยในการตัดสินใจนะครับ ในการออกแบบระบบปรับอากาศ แล้วก็เปลี่ยนแปลงการเดินระบบปรับอากาศ ได้นะครับ ซึ่ง อาจจะทำ ซึ่งอาจจะ คล้ายๆ ตรวจวัดติดตามนะครับหรือหาข้อมูลได้จากการติดตามระดับคาร์บอนไดออกไซด์ ในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวสรุปความตรงนี้ให้ไม่งงนิดนึงนะ ก็คือ ไอ้การคือ paper นี้เขาใช้วิเคราะห์เรื่องการแพร่ของโควิดใช่ไหมว่าจะลดมันได้ยังไงด้วยมาตรการต่างๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าการวิเคราะห์ทำนองเดียวกันนี้เอาไปวิเคราะห์ IAQ ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ทั้งในแง่ของการไปปรับปรุงเรื่องการออกแบบระบบอากาศหรือว่าเปลี่ยนแปลงวิธีการเดินระบบปรับอากาศนะเช่นอาจจะเดินด้วย การเอา outdoor air เข้ามามากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าการตั้ง set point ของลมจ่ายให้สูงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็คือ operational change นะครับ ซึ่งทีนี้ไอ้มลพิษ ที่อยู่ใน อาคารเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันเราไม่ไปตรวจ ติดตามวัดผลทุกตัวหรอกอย่างพวก ฟอร์มาลดีไฮด์ที่ออกมาจากเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า พวก มลพิษตัวอื่นๆนะ โดยส่วนใหญ่เรามักจะไม่ไปวัดไอ้พวกนั้นโดยตรงหรอกเรามักจะใช้วิธีการวัดระดับคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ก่อน แล้วพอเราทำมาตรการต่างๆปุ๊บดูว่าคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงเท่าไหร่เราก็ อนุมานว่า มลพิษตัวอื่นก็ลดลงในอัตราเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะตัวนี้มันวัดง่ายสุดเนี่ยมันมีเครื่องมือวัดขายเป็นเชิงพาณิชย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะได้เข้าใจว่าเนี่ยไอ้ประโยคสุดท้ายเขาหมายความว่างี้เนาะ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษตัวไหนก็ตามแหละมันก็ inform หรือว่า จับข้อมูลมันผ่านทางการ มอนิเตอร์ตัวคาร์บอนไดออกไซด์แทนอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเป็นนั้นจบเสียที่นะครับบทความยาวมากนะครับ ก็ มันเป็นบทความวิชาการนะมันก็แบบโหพูดละเอียดเก็บทุกเม็ดอะไรเงี้ยมันก็เลยยาวมากนะครับก็จะดูผิดธรรมชาติของ บทความใน ASHRAE Journal ไปสักหน่อยนะครับแต่ว่ามีประโยชน์เนาะ แล้วบทความนี้มันออกมาตั้งแต่กลางปี 22 นะครับตอนนี้ เป็นเดือนมกราคมปี 24 เข้ามาแล้วเนี่ย ซึ่งความรู้ที่เขาคาดหมายเอาไว้ใน paper นี้ วันนี้มันได้รับการพิสูจน์ว่าในที่สิ่งที่พูดใน paper นี้ทั้งหมดมันเป็นจริงหมดแล้วนะเพราะว่ามันมีงานวิจัยที่ตามมาที่เขา ยืนยันสิ่งที่บทความนี้พูดถึงเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็แล้วก็หลายบทความเราอ่านกันไปแล้วด้วยใน ASHRAE Journal นี่แหละนะครับใน Silpakorn University Student Branch Reading อันนี้นะครับซีรีส์ของเราเนี่ยเราอ่านไปหลายบทความละซึ่งบทความที่เราอ่านเนี่ยออกมาหลังจากอันนี้ด้วยซ้ำไป แล้วก็ยืนยันประเด็นที่บทความนี้พูดไว้ทั้งหมดนะครับ ชัดเจนที่สุดคือ standard 241 ที่ออกมาเนี่ย มันมาตามแนวบทความนี้เลยแหละเนื้อหาที่ได้มาเนี่ยแนวนี้เลยนะครับ อ่ะก็จบบทความนี้นะครับแล้วก็ เอาไว้ลองดูต่อว่าจะอ่านบทความเรื่องอะไรต่อไปนะครับ